ปวดร้ามไม่มีที่สิ้นปวดร้ามไม่มีปวดร้าดีเลยเลยที่ไหนมีปวดร้ามปวดร้ามไม่ต้องเด็กกินปวดร้ามเลยอ๋อปวดร้าดีไม่ต้องไม่ต้องไม่แก่ไม่ต้องไม่แก่เด็กกินเด็กกิน புத்தி முத்த

കന്നയറിയ <coughs>